มีใครฝันเห็นงูตัวใหญ่ๆกันบ้างไหมคะ แล้วอยากรู้ไหมคะว่าความฝันนั้นหมายถึงอะไร คลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ การฝันเห็นงูใหญ่นะคะ เป็นความฝันที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ และความหมายทางจิตวิญญาณ การฝันเช่นนี้เหมือนเป็นการสื่อสารโดยตรงจากจิตใต้สำนึก ให้เรามองดูจิตใจ ความรู้สึก ความคิดของตัวเอง และเตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต การที่คุณเห็นงูใหญ่ในความฝัน สื่อถึงพลังและความสามารถที่แฝงอยู่ในตัวของคุณ และงูถือเป็นสัญญาณเตือนให้คุณเผชิญหน้ากับความกลัว และเรียนรู้จากสถานการณ์หรืออุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามา และที่สำคัญการฝันเห็นงูใหญ่นั้น บ่งบอกถึงการพยายามที่จะหลุดพ้นจากข้อจำกัดและปัญหาต่างๆที่เคยขัดขวางตัวคุณอยู่ อีกทั้งการฝันเห็นงูใหญ่